สวัสดีครับ พบกับการทดสอบสินค้ากับร้าน Music Support อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Electro Harmonic นะครับ Overload นะครับ เป็น Overdrive จริงๆ อันนี้แทรกคิวมาเรานัดกันครั้งที่แล้ว เราบอกว่าจะทำตัว Soul Food ก่อน แต่ตัวนี้ขอเป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็ต่อจากตรงนี้ถึงจะเป็น Soul Food เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันโดยผมจะใช้กีตาร์ตัวนี้ Mac Lawrence STR 100 FR ที่มี Floyd Rose ด้วยนะครับ ก็ไปตามชมกันครับ
Talk about things that nobody cares. Wearing out things that nobody wears. You're calling my name, but I gotta make it clear. I can't say, baby, where I'll be in a year.
ครับและนี่คือ Electro Harmonic Overload Overdrive นะครับ ก็เป็นก้อนจากอเมริกานะครับ ในก้อนก็จะมีข้างบนนะฮะ มองไม่เห็น อันนี้เป็น level นะครับ เป็น Treble Middle Bass นะครับ ในแถวที่แถวบนนะครับแถวที่ 2 แถวนี้ Dry ก็คือผสมเวลาที่เราเปิดเกณฑ์เนี่ย Dry คืออันนี้ผมเร่งไม่หมดเลยนะครับ มันสามารถที่จะแบ่งให้ dry ผ่านเข้ามามากน้อยเนี่ย โดยใช้ dry ตัวนี้ได้ boost เพื่อที่จะควบคุมปุ่มนี้นะครับ boost ถ้าเรากด boost ตัวนี้ เราเร่งไว้มากน้อยก็คืออยู่ที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ gain อันนี้เป็น option เพิ่มมานะครับ มี toggle switch 3 ทางด้วยกัน ก็คือควบคุมในส่วนของ input level นะครับ ก็จะมี normal มี high มี low ที่จะเร่งเข้ามาเท่านั้นเอง แล้วก็มีตัวเหยียบได้อยู่ 2 ปุ่มนะครับ ก็คือเปิดกับ bypass แล้วก็ boost นะครับ เสียง clean เป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะค่อยๆไล่ขึ้นมา EQ อยู่ที่กลางหมดนะครับ level อยู่ที่ขนาดนี้ แล้วก็โอเค gain อยู่ที่ปิด gain หมดนะครับนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ gain ขึ้นมาที่ gain เที่ยงครับ gain บ่าย 3ครับ แล้วก็ gain สุดครับ นะครับก็ประมาณนี้ EQ ในเพลงเนี่ยเมื่อกี้ ในที่เล่นไว้เนี่ย EQ ผมเล่นเสียงแหลมขึ้นไปเรามาดู EQ กันหน่อย เยอะมากฮะลอง boost treble ขึ้นไปครับ แล้วก็เอาเรามาลองดูทางฝั่งนี้บ้างนะฮะ Input เป็น low ฮะ ก็จะน่าจะ drop ลงลดลงนะครับ แล้วก็ไปทาง High ครับ boost ขึ้นมา boost level ครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Electro Harmonic Overload นะครับตัว boost ก็ไม่มีอะไรฮะ boost ก็แค่เร่งเสียงขึ้นไปนิดเดียวเท่านั้นเอง boost เปิด boost ขึ้นมาก็ เอาลองดูตัว dry นะครับดูตัว dry เอา boost ออกนะครับ dry ถ้าเราเอามาครึ่งนึงเนี่ยคือเราปล่อยเสียงแตกผ่านมาครึ่งนึงมันก็จะแตกน้อยลง มานี้ครับ แล้วถ้าปิดได้หมดเลยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือไม่แตกเลย โอเคครับ ครับและนั่นคือทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหา overdrive แบบก้อนนะครับแล้วก็ในครั้งหน้า พบกับตัวนี้แน่นอนครับรับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับ Soul Food อาหารของดนตรีโซลแล้วพบกันครับสวัสดีครับ